เป็นไงเจอต้องเจอพี่คมเราเป็นไงโน่นนำไปแล้ว
โอ้
โห
ไม่ได้เสียคมไม่ได้มา
พี่คมนำไปแล้วนู่น
ไอดอลเกาหลี
เป็นแฟนมีตนะครับวันนี้แฟนมีต แฟนมีตทางพระพุทธศาสนานะครับ
แฟนมีตเป็นว่าอะไร
พบปะแฟนคลับ
อ๋อ แฟนตัวเลยเนาะ
โอ้ฝั่งนู้นก็มีนะครับทุกคน
เต็มไปหมดเลยเพราะว่าแบ่งเป็นสองเส้นสี่สาย โอ้เต็มไปหมดไหม
วันนี้ก็ไม่ต้องห่วงพี่ดง
เนาะ
พี ดี พี เอ อะไรนะครับเพราะว่าถ่ายหมดนะครับวันนี้นะครับ
ที่ยังไม่เข้าไม่ได้ก็มีเนาะ
ขนลุกมากเลยครับทุกคน
ในส่วนของเก้าอี้หรือ ในส่วนของทุกท่านสักครู่นะครับเพราะเดี๋ยวนี้พระคุณท่านกำลังเดินทางมา
เพราะว่าเมื่อมีงานบุญงานกุศลเนาะเทวบุตรเทวดาก็จะลงมาร่วมอนุโมทนาสาธุการร่วมบิณฑบาตกัน ไหมมาใส่บาตรพระเจ้าพระสงฆ์ เนาะ ระวังครับระวังระวัง
ทุกท่านระวังรถรางนะครับขออนุญาตขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับอีกไม่นานเดี๋ยวเราจะ เริ่มในส่วนของกิจกรรมบิณฑบาตนะครับ
นี่คุณปิ่นนะครับเจ้าของโครงการ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปค่ะ ซึ่งจัดขึ้นนะคะที่เมืองโบราณสมุทรปราการในวันมาฆบูชาของชาวพุทธด้วยนะคะ ซึ่งความสำคัญนะคะของวันมาฆบูชานั้นนะคะได้เกิดขึ้นจากตอนนี้นะคะพระสงฆ์นะคะและแม่ชีนะคะทั้งสี่สายกำลังเริ่มออก
ที่ทำนะครับ
แล้วนะคะก็ต้องคิดยินดีกับทานที่ได้ให้ไปนั่นเองค่ะ ค่ะตอนนี้พระสงฆ์และคณะแม่ชีนะคะทั้งสี่สายค่ะได้เริ่ม
แป๊บนะ อ๋องานนี้มี พายเอกชัยมาร่วม ในขบวนด้วยนะ
เดินไปก่อนดีไหมครับ พี่วีพี่วีให้ช้างเดินก่อนดีไหมครับ เดินเดินไปก่อนดีไหมครับ
จะได้ไม่เบียดกัน
จะได้ไม่เบียดกัน
จะให้ช้างเดินนำไปก่อน
เส้นทางภาคใต้หรือว่าปี ของเมืองโบราณค่ะเข้าสู่เขตพุทธ
ดิวช่วยพี่ถือดีกว่าแล้วเราก็จะได้ใส่เยอะๆในถุงมันน่าจะ
ใช่ใช่เดี๋ยวถุงมันจะไม่พอ
เดี๋ยวถุงมีคนกลับ
อนุโมทนากับญาติธรรมทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญตักบาตรมาในเช้าวันนี้นะครับแล้วก็ ท่านที่ กำลังตักบาตรอยู่ทางนี้ด้วยนะครับ อนุโมทนาสาธุครับ
ขณะนี้คณะพระสงฆ์และแม่ชีนะคะกำลังเดินทางเข้าสู่บริเวณพื้นที่ทรงเมืองโบราณนะคะได้สักพักหนึ่งแล้ว
คุณ
จะไปอยู่กับมาม่า
ทารินีนะครับ
มาไปไหน
ร่วมทำบุญมาสองร้อยบาทนะครับ สาธุสาธุ
มันต้องสองคนสองคน
ริ้วอีกมือหนึ่งริ้วช่วยพี่เขาจับแล้วก็
ท่านใดที่แอดมินไม่ได้อนุโมทนาสาธุก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการเปิดไปสาม สามเพจนะครับ ไลฟ์สดในวันนี้นะครับ เสียยอดชลบุรี
ผู้ประทำวัดอีกคนหนึ่งนะเนี่ย
ดีนะที่เดินมานี่ไม่งั้นไปยืนรอกันว่าอาจารย์สาธุ
สาธุสาธุ
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่ง
ไม่วิ่งมาเหนื่อยวิ่งมาเหนื่อย
สวัสดีครับผม ยิ้มรอแล้วยิ้มรอแล้ว
ใส่ใส่ใส่
มามามาครับ ครับ ครับใช่ครับ
มองกล้องหน่อยแซม ยิ้มหน่อยสิ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยมาสาธุ
ตอนพาปีนี้ผมผมสิบแปดแล้วครับ
ครับ โมทนาสาธุครับผม
อ๋อเราตายนิดเดียวแล้วเราจบแล้ว โอเคครับผม เฮ้ยจำมันไม่นิดเดียวนะเนี่ย
เราไม่เข้าไปดูเราซ้ายเราต้องตาฝั่งนั้นเขา
เราซ้ายเราไม่ไม่นิดนะ
ซ้ายซ้ายตรงนี้
ซ้ายข้างหน้านี่นะอาจารย์
ที่แรกผมไปนู่นอยู่หน้าห้องน้ำแบกโต๊ะวิ่งมานี่
วันนี้อาจารย์ทางขวา อ๋อได้ครับเดี๋ยวเราไปขวา
เซลลูไลท์คุณแม่ก่อน
เป็นไงมั่งเนาะสัญญาณเนาะ
เขาเขาจับสายมา
ข้ามมาสายได้นะครับข้ามมาสายได้นะครับ
มาข้างหน้าข้างหน้าดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สายขวาพี่
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
สายขวาอยู่แล้ว
ขอขอถุงที่ใบนึง สาธุครับผมสาธุครับ มาเลยลูกโอ้ยดีจังเลยลูกมามาหนูเข้าข้างหน้าหนูเข้าข้างหน้า
เลยเข้าเลย
โอ้ยสาธุลูกสาธุลูกมาเลยดีจังเลยลูก เออค่อยๆวางโอ้ยเก่งมาก สาธุลูกสาธุ
ทางแล้วนะครับ
ตั้มหมดเลยไหมตั้ม
หมดแล้วครับเรารถหน้าตลาดเลี้ยวซ้ายครับ
เส้นทางแล้วนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
อ้าวหลวงพ่อสายนี้เสร็จแล้วนะ